ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสังเกตทีม Chicago Bulls กับ Miami Heat มาก่อนเลยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองก็ไม่ได้ดู Chicago Bulls ขนาดนั้น Miami Heat ก็เชียร์บ้างในช่วง Playoff ที่ผ่านมาพอจะรู้แหละว่าพวกเขาเล่น action run action กันยังไงบ้าง ซึ่งคอนเซ็ปต์มันก็จะคล้ายๆเดิม เพราะฉะนั้นอ่ะ Miami Heat ผมก็คือปล่อยๆนะครับถ้าเข้า Playoff มาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ส่วน Chicago Bulls ผมก็ปล่อยเลยเพราะผมไม่ได้เชียร์อยู่แล้ว คราวนี้ผมก็เริ่มมาดู Chicago Bulls เพราะว่าแน่นอนว่าช่องแชทของเรานะครับสมาชิกของเราเองก็มีคนที่เชียร์ Chicago Bulls ดูกันเยอะ รวมถึงคนที่ชอบอเล็กคารูโซด้วยนะครับลอนโซบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดอร์มาเดโรซานด้วย ซึ่ง ก็หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ Chicago Bulls ในฤดูกาลนี้มันเป็นยังไงทำไมมันดูไม่มีทรงดูแล้วท่าจะแย่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือผมก็ไม่ได้ดูจนกระทั่งผมเริ่มมาดูได้สักเกม2เกมแล้วล่ะซึ่งเกมแรกอ่ะที่ชนะ Miami Heat เองผมก็ไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่ารู้แหละว่าชนะรู้แหละว่าเล่นกันโอเคพอสมควรแต่ก็ยังมีจุดที่ติดๆขัดๆอยู่ จนกระทั่งมาในวันนี้ได้ดูเต็มๆสักทีดูรูปแบบการเล่นของ Chicago Bulls ในเกมเต็มๆสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือไม่ใช่ว่าชนะเราไม่พูดแล้วมาพูดแต่เรื่องแพ้นะแต่ผมว่ามันควรจะพูดตอนแพ้มากกว่าว่าทำไม Chicago Bulls ถึงแพ้ซึ่งฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้กันมาเยอะพอสมควรแล้วนะก็เล่นมา15เกมเพิ่งชนะไปแค่5เกมเองแพ้มา10เกมแล้วนะครับ หลักๆปัญหาที่เราคิดกันก็คือเรื่องของ struggle 3แต้มเนาะไม่ว่าจะเป็น wide open shot หรือ soft contest ก็คือว่า ลูกโล่งๆหรือลูกที่โดนรบกวนแบบ ไม่ได้รุนแรงมากไม่ได้ประกบชิดมากเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับ Chicago Bulls ที่ยิงไม่ลง คราวนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าคอนเซปต์ของ Chicago Bulls ครับเขาเล่นกัน four out one in นั่นก็คือ4คนอยู่ข้างนอก1คนอยู่ข้างในโดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ผสมกับแผนของ Billy Donovan หรือว่าโค้ชของ Chicago Bulls ที่ก็จะเล่นกันเป็น Horn Offense นะครับมันก็จะเป็นคอนเซปต์ของthree out two in เนาะก็คือ 3-2 3 คนอยู่ข้างนอก 2 คนอยู่ข้างใน ประมาณนั้นมันก็จะผสมกันไประหว่าง four out กับ three out เราก็จะ run action กันไปแต่ปัญหาสำหรับ Chicago Bulls เลยจริงๆเนี่ยที่ดูในวันนี้นะครับแล้วเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ผมไปเช็คสถิติมา กลายเป็นว่าชัดมากๆ คือ Chicago Bulls ขาดการเล่นวิ่งตัดครับขาดการเล่นวิ่งตัดหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นการลองเล่นหรือการทำคะแนนจากการเล่นวิ่งตัดเนี่ย Chicago Bulls ค่อนข้างเล่นต่ำมากนะครับวิ่งตัดคืออะไรก็คือการ cutting นั่นแหละการ backline cut นู่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นปัญหาสำหรับ Chicago Bulls จริงๆ ผมมาเห็นเลยในเกมนี้ว่า run action ของ Chicago Bulls ครับในการเข้าทำเพื่อที่จะโจมตี Miami Heat เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งผมสังเกตมาหลายเกมแล้วล่ะจนกระทั่งเกมนี้ชัดมากที่พวกเขาไม่สามารถ เล่นวิ่งตัดหรือ cutting ใส่ Miami Heat ได้เนาะก็คือเนี่ย Space มันก็ค่อนข้างมีนะ เพราะด้วยความที่ว่าเขาเล่น 4 out 1 in เนาะก็คือ 4 ตัวอยู่ข้างนอก คนที่อยู่ข้างในคนเดียวก็มีคือนิโคลาวูซิวิชเท่านั้นเอง
In the five for the Bulls.
มันขาดการเล่นวิ่งตัดนะครับ ลูกนี้แม้จะลงแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เออคือภาพมันมัวด้วยนะ วันนี้ใครดู NBA สดอะ
Putting Coby White into a better position, denying the pass.
ภาพของ Chicago Bulls แม่ง มัว เกือบทั้งเกมมั้ง เนาะแล้วก็จะเป็น two out one in อย่างเงี้ยเอ้ย two out three three out two in เนาะก็3-2 เล่นผสม horn offense กันไปนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ space ออกมาเป็น
For a while.
four out one in อย่างเงี้ยนะครับ
Essentially, losses were
ซึ่งปัญหาเลยอ่ะคือ Chicago Bulls เขาขาดพวกลูกวิ่งตัดนะครับ
year.
อย่างนี้คือ horn offense นะครับ ก็คือ 1 คนอยู่ตรงนี้นะครับ อีก 2 คนอยู่บริเวณ elbow เนาะแล้วก็อีก 2 คนอยู่บริเวณ corner นะครับ
40% lifetime shooter.
ซึ่งจริงๆอ่ะมัน run action ได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วบิลลี่โนโลแวนเคย run action เยอะกว่านี้ในการคุมทีมอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น horn offense แล้วก็ต่อด้วย screen the screener เนาะก็คือให้คนที่เป็นตัวสกรีนตัวแรกอ่ะได้รับสกรีนจากตัวที่ 2 อีกทีหนึ่งอเล็กคารุโซได้รับสกรีนจากตัวของนิโคลาวูซิวิชอีกทีหนึ่งมันก็เป็น play action ที่ดีนะครับ มันก็เป็น play action ที่ดี แต่ปัญหาคือว่าณตอนนี้นะครับChicago Bulls อย่างในเกมวันนี้เองก็เป็นทีมที่เข้าไปเก็บแต้มในแป้นได้น้อยมากนะครับ แล้วปัญหามันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นว่าbetting อยู่กับความแม่นของทีมนะครับ betting หรือว่าพนันอยู่กับความแม่นของทีมว่าถ้าทีมแม่นเนี่ย ก็คือมีโอกาสชนะ แต่ว่าถ้าทีมไม่แม่นเนี่ยก็มีโอกาสแพ้พอสมควรนะครับ ซึ่งการ run pick and roll เนี่ยครับไอการ run horn offense เมื่อกี้นะครับเขาจะนับเป็น pick and roll ball handle กับpick and roll man เนาะในการเก็บสถิติก็คือเป็นตัว roll ที่ทำแต้ม หรือเป็นการทำแต้มได้จากการเล่น pick and roll กับตัวที่ roll เป็นตัว roll man นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติส่งก็จะกลายเป็น spot เนาะเขาจะนับ stat เป็น spot เนาะซึ่ง Chicago Bulls ครับแต้มจะมาจากการเล่น pick and roll เล่น spot แล้วก็เล่น isolation เยอะนะครับ จะหนักอยู่ประมาณ 25%เล่น pick and roll มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เล่น spot นะครับ ซึ่งปัญหามันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปขึ้นอยู่กับความแม่นครับ ถ้าวันไหน อันนี้ก็ run pick and roll อีกแล้วเนาะแต่เป็น early offense นะครับ อย่างเงี้ยเขาก็จะนับเป็น spot เพราะว่าส่งไปแล้วเป็น spot shoot มันก็จะขึ้นอยู่กับความแม่น ถ้าคุณแม่นโอเค คุณยิงลงก็แม่น คุณก็จะทำแต้มได้เยอะ แต่เนี่ยอย่างเงี้ยครับ จริง ๆอ่ะแซ็กสวิงควรจะตัดให้สุดกว่านี้
That's why I want to be there for
แต่มันยังตัดไม่ ผมรู้สึกว่าเขาวิ่งตัดกันไม่สุดนะ
So.
แล้ววันนี้ดูหงุดหงิดมากเลย คือมันไม่ค่อยมีลูกวิ่ง cut จริง ๆ ไม่มีเลยดีกว่านะครับ ไม่มีเลยดีกว่าในการเล่น play action จากการจ่ายแล้วได้ลูกวิ่ง cut อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นปัญหาหลักของ Chicago Bulls ที่ผมมองเห็นแล้วนะ มันเก็บแต้มจากในแป้นได้ค่อนข้างยากมากครับ แล้วการเล่นstack pick and roll เยอะๆเนี่ยนะครับ รวมถึงการเล่น pick and roll แล้วต่อด้วยการ pass เพื่อ spot shoot เนี่ยหรือเล่น hand off เนี่ย ถ้าคุณเจอทีมที่มี perimeter defense ดีๆ หรือตัวจับตัว perimeter ดีๆเนี่ย มันจะ struggle มากครับ แล้วทีมอย่างไมอามี่ฮีทเขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยปล่อยให้ยิง 3 คะแนนง่ายๆนะ เออเขาไม่ค่อย gamble กับ 3 คะแนนนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหา ในหลาย ๆ จังหวะเหมือนกัน ช่วงแรกคือยิงได้เรื่อย ๆ แต่พอช่วงหลัง ๆ เนี่ยเริ่มจะ struggle แล้วนะ นั่นแหละ แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของ Chicago Bulls คือการเล่น off ball screen นะครับ ก็คือการเล่นสกรีนให้ตัว off ball น่ะน้อย ส่วนใหญ่จะมาเล่นสกรีนให้ตัว on ball แล้วมันก็จะนับเป็นเล่น pick and roll นะครับ เนี่ยคือปัญหาหนึ่งของ Chicago Bulls แล้วเวลาคุณเจอตัวที่แบบทีมที่เขาตามประกบดีๆ หรือว่ากันป้องกัน pick and roll ดีๆ เนี่ย แตกครับ มันจะไปขึ้นอยู่กับความแม่น มันจะไปขึ้นอยู่กับนั่นแหละ ผมถึงได้บอกว่า อารมณ์เดียวกับ Los Angeles Lakers ที่ four out one in แล้วมี space เยอะมาก แต่ว่าคุณไม่ได้ใช้ space จากการวิ่งตัดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แปลกใจที่ Chicago Bulls ชุดนี้ก็ไม่เล่นเหมือนกันเนาะก็ไม่เล่นเหมือนกัน พอมันไม่เล่นแล้วพอไป space อยู่ข้างนอกครับ เนี่ยพอมันไม่เล่นแล้วมันจริงๆอะครับมันต้องมีการเล่น off ball action บ้างนะสองคนเนี้ยคนนี้อาจจะวิ่งมาสกรีนให้กับตัวเนี้ยนะครับเครกจะได้วิ่งตัดเข้าไปแล้วแซกโซวีจะได้ส่งตัดกลางอย่างเงี้ยมันจะได้มีการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอเล่น pick and roll ก็กลายเป็น two man game เนาะพอกลายเป็น two man game เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณโดน contest ดีๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไม่ลงไงอย่างลูกเนี้ยก็ยิงยากนะ แต่ว่ามันยิงลงนะครับ แต่ว่ามันยิงลง นี่แหละปัญหาของ Chicago Bulls เลยนะครับ ปัญหาของ Chicago Bulls หนักเลย ซึ่งไม่มีลูก cut เลยวันนี้ผมดูแล้วผมงุนหงิดว่าเฮ้ยไม่เล่น cut วะบางจังหวะคือเล่นวิ่งตัดได้นะครับอย่างนี้อย่างจังหวะตะกี้ที่ผมพูดไปว่าเออถ้ามาเล่น off ball action เป็นสกรีนให้กันแล้วก็เล่นวิ่งตัดเนี่ยจะทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเลย แล้วผมจะเปิดให้ดูครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะ แต่ผมอยากให้เล่นอยู่ในค่าเฉลี่ยของลีกครับ นี่นี่นี่เห็น Chicago Bulls ไหมครับ อยู่อันดับสุดท้ายของลีกครับ ในการเล่น อันนี้คือผมสถิติเนาะ play ท้ายเป็นวิ่งตัดเนาะเป็น cutting นะครับ นี่ อันดับสุดท้ายครับ Chicago Bulls อยู่อันดับสุดท้ายของลีกครับ อันนี้ผมฟิลเตอร์จาก frequency เนาะช็อตการเลือกเข้าทำนะครับ 4.2%ในการเลือกเข้าทำน้อยมากครับ น้อยเป็นอันดับที่ low ของลีกเลยครับ น้อยเป็นอันดับที่ low ของลีกเลย คือผมก็เข้าใจว่ามันแล้วแต่play style ของแต่ละทีมเนาะเพราะว่าอย่างบอสตันเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เห็นปะเขาไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในทีมอันดับต้นๆ Lakers เองก็ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เป็นทีมที่ผมพูดไปแล้วนะว่า Lakers เองก็มีปัญหาเรื่องของการเล่น cutting เหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้ space จากการที่มีเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาเออคือพวกเขาก็เล่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ประเด็นคือว่าพวกทีมเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสตัน Lakers นิวยอร์กนิกอย่างเงี้ยนะครับ พวกเขาไม่ได้เล่นวิ่งตัดก็จริง แต่ว่าพวกเขามีแต้มจากการเล่น transition ที่ทดแทนขึ้นมาได้ไง เข้าใจใช่ปะเขามีแต้มจากการเล่น transition ที่ทดแทนขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติมาเปิด transition ดูอีกของ Chicago Bulls ก็อยู่อันดับรองบ๊วยครับของการเล่น transition ก็อยู่อันดับรองบ๊วย แต่ว่าทีมอย่างที่ผมพูดไปเนาะไม่ว่าจะเป็น Boston Celtics นะครับ หรือว่าจะเป็นLA Lakers อย่างเงี้ยนะครับ Lakers นี่อยู่top 10 Boston Celtics ก็อยู่ เกือบเกือบ top 10 นะครับ พวกนี้คือเขาทดแทนด้วยการเล่น transition เข้ามาได้ นั่นแหละคือปัญหาหลักๆเลยคือ Chicago Bulls เล่น transition น้อย แล้วการเล่นวิ่งตัดก็น้อยอีกนะครับ มันทำให้ play เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มันไปหนักที่การเล่น isolation กับการเล่น pick and roll two man game แล้วก็การเป็น spot shoot นะครับ ซึ่งการเป็น spot shoot ผมก็ไม่ว่าอยู่แล้ว เพราะว่าการเป็น spot shoot เนี่ยบางทีอ่ะการสร้างจังหวะจาก pick and roll มันทำให้มีการมีพื้นที่ในการ jump shot ในการเล่น spot shoot เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยมีโอกาสที่มันจะนับสถิติขึ้นได้เยอะผมก็ไม่ว่ากันตรงนั้น แต่ประเด็นคือว่า pick and roll กับ isolation เนี่ยค่อนข้างสูง พอมันค่อนข้างสูงเนี่ยการเล่น isolation ยิ่งหนักครับ คือผมเข้าใจอยู่แล้วคนที่เล่น isolation ก็มีแซค ลาวีนมีตัวของเดมาโดโรซานนี่ก็หนักเล่น isolation อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทีมต้องการเวลาให้คุณมาเนี่ยนะครับอย่างไมอามี่เขามีจิมมี่บัตเลอร์ไงซึ่งค่อนข้างเชื่อมั่นได้ แต่ถ้าอย่างเป็นเดมาโดโรซาหรือว่าแซค ลาวีนถ้าทีมต้องการให้คุณมาแล้วคุณหนักเล่น isolation ขนาดเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ถ้าเกิดสมมติคุณไปเจอทีมที่เขาป้องกันดีๆสุดท้ายความแม่นมันก็จะถูกบีบไปยังพวกตัว spot shoot ซึ่งตัว spot shoot ก็หวังพึ่งไม่ได้จริงๆ ผมก็เลยมองว่าปัญหาที่แก้ได้ง่ายที่สุด คือการเพิ่มลูก cutting ของทีมครับของการวิ่งตัด หรือการออกบอลไวมากขึ้น อีกหนึ่งอย่างคือการออกบอลไวของ Chicago Bulls ที่ก็ไม่เคยเล่นออกบอลไวเลยนะครับ rebound ได้ก็ไม่เคยขว้างสวนกลับสักเท่าไหร่ ใช้การขว้างสวนกลับจากการ rebound น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าปรับได้ก็จะดี อันนี้คือเน้นๆเพื่อแฟน Chicago Bulls เลยนะ นี่คือปัญหาหลักเลยนะ คุณต้องไปหาทางเพิ่มลูก cutting มา คุณต้องไปหา play action ที่มันเพิ่ม cutting มา หรือไม่คุณก็ต้องเสริมทดแทนด้วยการเล่น transition ที่มากขึ้น เพราะ Chicago Bulls เป็นหนึ่งทีมที่ผมรู้สึกว่าทำ deflection หรือว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียบอลได้เยอะนะ เสียการครองบอลได้เยอะนะครับ แต่ convert ตรงนั้นเป็นแต้มที่เป็น transition เลยได้น้อยมากนะครับ ก็ตามสไตล์แหละ คือต้องเข้าใจว่า บิลลี่โดโนแวนในตอนช่วงที่คุมคริสพอลเนี่ย การมีคริสพอลอยู่คุณเล่น half court คุณเล่น horn offense เนี่ยมันคือสุดยอดแผนที่เอาไว้เล่นคู่กับคริสพอลอยู่แล้วเพราะคริสพอลเขา attack drop coverage หรือ attack คู่ match up ที่เป็น mismatch ได้ดีและยิงระยะกลางได้ดี แต่คุณต้องเข้าใจว่าพอมาใน Chicago Bulls เนี่ยมันไม่ได้มีอย่างนั้นให้คุณเล่น ผมมองว่าเดมาโรซานก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นคล้ายคริสพอลขนาดนั้น แล้วก็คุณก็คงไม่เลือกเดมาโรซานมาถือบอลแล้วให้เล่นแบบ horn offense อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคริสพอลอยู่แล้วถูกป่ะคนที่ถือบอลส่วนใหญ่ก็เป็นโคบี้ไว้หรือเป็นอเล็กคารูโซอย่างเงี้ยหรือซึ่งมันเล่นกับ horn offense ผมดูว่ามันไม่ค่อยชูโรงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอาจจะต้องหา play ใหม่ๆที่มันเพิ่มลูก cutting มากขึ้น หาการเข้าทำในแป้นให้มากขึ้นนะครับ เพราะไม่งั้นชีวิตคุณจะฝากไว้ที่ความแม่น คุณดีเพเตอร์บอกว่าเอาเทปแอรอนกอร์ดอนมาให้บูดู คือแอรอนกอร์ดอนมันมีลูกไอ้นี่ด้วยนะ Chicago Bulls ก็ขาดคนเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบ ceiling แบบอารอนกอร์ดอนนะแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันไม่ค่อยมีไซส์นะครับ น่าจะสูงกันแค่6ฟุต6 6ฟุต5เองมั้งเล่น micro ball นะส่วนใหญ่อะแต่ผมมองว่าเอาไปเล่นแบบ เพเซอร์เล่นได้ แต่ก็ ตามนั้นนะ ผมก็งงว่าเขาไม่ค่อยเล่นออกบอลไวกันเขาเล่นออกบอลค่อนข้างช้าแล้วก็เซตค่อนข้างช้าเลยนะ แต่ว่าก็มีพวกเซตไวๆก็พวกที่นั่นแหละเล่น hand off กันนิดหน่อยนะครับเล่น hand off กันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ play หลักของ Chicago Bulls มันเป็นหนักที่ pick and roll นะครับ Chicago Bulls เล่น pick and roll นะครับ 20%ของการเล่นทั้งหมดเป็นอันดับที่ 2 ของลีกสำหรับคนที่เป็นอันดับที่ 1 คือ Charlotte Hornets นะที่เล่น pick and roll เยอะที่สุดนะครับนั่นแหละก็เป็นปัญหาที่ Chicago Bulls ต้องไปแก้นะครับผมว่าเพิ่มลูก cutting ไม่คุณก็เพิ่ม transition อ่ะคุณจะทำยังไงก็ได้มี 2 อย่างที่คุณต้องเพิ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเพิ่มก็คือการเล่น off ball screen เนาะ เล่น off ball screen คืออะไรนะครับเล่น off ball screen ก็คือการเล่นสกรีนให้กับตัว off ball ก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ถือบอลไม่ได้มีส่วนร่วมกับ two man game อย่างเช่นที่ผมเปิดภาพให้ดูเนาะลูกนี้แหละ อย่างนี้เนาะก็คือ ถ้าเรามองนะครับ อย่างเงี้ยก็คือคนที่มีส่วนร่วมกับบอลเนาะคนถือบอลคนนึงแล้วก็คนที่มาสกรีนให้คนถือบอลคนนึง off ball ก็คือเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยคือ on ball เนาะตัวเนี้ยคือ off ball เนี่ย ควรจะเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยควรสกรีนให้โคบี้ไว้หรือเปล่า แล้วโคบี้ไว้วิ่งมานี่หรือเปล่า เครกขยับขึ้นมา wing นี่หรือเปล่า แล้วแซคลาวินก็คอยส่งให้โคบี้ไว้ตรงบริเวณ corner นี้แทนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ 3 คนเนี้ยพอเขาเล่น two man game ปุ๊บ3คนนี้คือไม่มีส่วนร่วมกับเกมแล้วยืนเฉยๆยืนว่างๆนะครับ ยืนให้เพื่อนเล่นยากขึ้น <laughs> นะแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมเสียมอีกนะครับ ดูครับ Chicago Bulls ครับ การเล่น off ball นะครับ นี่ อันดับสุดท้ายของลีกครับตามนั้นนะครับ ก็ควรจะเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ควรจะเพิ่มหรือเปล่า หรือไม่ก็เนี่ยมันก็คือสิ่งที่คุณไปเพิ่มได้คุณไปเพิ่มได้การเล่น off ball action เนาะผมว่ามันควรจะมีอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ มันทำให้เห็นว่าความสร้างสรรค์ของคุณในการเข้าทำมันค่อนข้างน้อย พอสมควรนะครับ ประมาณนั้น